ลูส ฉันมาเยี่ยมแล้วนะ หลังจากนี้ฉันจะรับการผ่าตัดเป็น e-human ด้วยแล้วนะ ถ้ามีสมมุตินะ ภารกิจครั้งใหญ่ที่จะเกิดขึ้น ฉันจะพยายามหาเพื่อนแล้วก็ ปรับคำพูดให้สุภาพขึ้นเหมือนที่เธอเคยบอกแล้วกันนะยายหนู เออ ต้องไปแล้วล่ะ อ้อ อืม อ้อเกือบลืมดอกไม้นี่ฉันขอไปก่อนนะเอาเป็นเครื่องรางน่ะ ไว้จะเอามาให้รอบหน้านะ ลูส จากใจภารกิจนี้ น่าจะยากมากเลยล่ะ ถ้าเป็นไปได้ ฉันหวังว่า ฉันจะกลับมาเยี่ยมเธอได้นะ